สวีสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า ตำบักถั่วมาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ มากินนำกัน ขนมเส้น อันนี้เป็นขนมจีนแบบแบบ ของชิริทากิเนาะจ้ะเนาะ นี่ เส้นนุ่มมากเลยพี่น้องเบิ่ง แล้วเฮาก็จะมี ปลาลักลมควันเย็นเนาะจ้ะ ปลาลักลมควันเย็น ส่วนเด็กๆนั่งกินอยู่ห้องรับแขกค่ะ จ้า เรียกแม่แล้ว เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะแป๊บนึงพี่น้องค่ะ มาแล้ว Vad händer? Okej, det gör inget. Mamma kan tvätta den där sen. Här. Ja, mamma kan tvätta den sen. Ingen fara, it's okay. Äta den först då. Mamma kommer snartนะ Mamma äter mat också, ลูกนะ ลีนาขอผัก เช็ดเปื้อนเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะพี่น้องคะมากินนำกัน เห็นบ่น้อจ้ะเห็นบ่ นี่ โอ้ย ยับกล้องมาไกลมัน เห็นไปบัดนี้ กินก่อนละพี่น้อง <laughs> ลูกอารมณ์ดี เล่นนำกันอยู่นั่นสองคนพี่น้อง มาเด้อจ้ะ อืม ครับ นี่บักถั่วฝรั่งได้เนี่ย ซื้อมาซุปเปอร์มาร์เก็ต ขอโทษใส่มือแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง เผ็ด <laughs> ตำเองเผ็ดเอง มาเด้อจ้า มากินข้าวนำหนูเด้อจ้า ตูดมาไกลๆก่อน <laughs> อืม ค่ะพี่น้อง เสียงยาวยาว อืม จวบด้วย อืม หวานคัก อืม แซ่บพี่น้อง อืม มาเด้อจ้า มากินน้ำหนูเด้อจ้า อืม จ้า อืม โอเค มามาก้มไม่สนอดนะลูกนะ ให้พี่น้องเขาดูแลกกัน อืมแซ่บครับพี่น้องจ้า ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อืม สมน้ำจ้า มาเห็นเด้อลูก มอร์แกนเหรอ โอเค มามาคมไหมลูก จ้า มึงลาเซียวอีกบ่ป้าดแม่นเป็นเซียว จานที่สามพี่น้อง แต่แม่ตายตักให้เขาทีละนิดทีละหน่อยเนาะจะให้เขาพูดเองเล็กน้อยนะ เดี๋ยวแม่ตายจะ มาทยอยทำคลิปไปเรื่อยๆการ <coughs> ที่แม่ตายเลี้ยง ลูก ครึ่งไปยังใดจังซี่แล้วเขาเลี้ยงจังใดจังซี่อยู่สวีเดนเนาะจ้ะ ประสบการณ์แม่ตายเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะมาแชร์ฟัง <coughs> โอ้ย <coughs> จ้า <coughs> เดี๋ยวมาต่อพี่น้องโอ้ยลูกกับพ่อลูกเดี๋ยวเด้อจ้ะ ลีนาเรียกลีนาอยากลงจากเอ่อโต๊ะ <coughs> ส่วนแม่นเวงก็อยากกินอีก ก็เลยไปซอยเด็กหน่อย ผักซี่นี่ก็เหี่ยวแล้วพี่น้อง แต่อันนี่มันบ่เข้าเด้เนี่ย ปลาเนี่ย มันร่วมควันเย็นพี่น้อง แซ่บ โอ้ยจักเว้าฮอดไสอะบุ <coughs> เดี๋ยวจะมาทยอยทำคลิปอืม เขาสอนหยังแน่หยังสิแน่อยู่อนุบาล พยายามสอนตามอายุอิหยังสิเนาะ ต้องมื้อใดหนูนั่งเว้าอยู่คนเดียวจั่งซี้นะ <coughs> คือแต่กี้นะ เดี๋ยวจะทยอยทำมาเฮ็ดเป็นคลิปเป็นคลิปเป็น ตอนนั้นตอนนี้ให้เบิ่งหรอกเนาะจ้ะเนาะโอ้ย อืมแบบ แบบคักเนาะ นั่นแหละใบนางกินคนเดียว <laughs> นั่งกินคนเดียวก็ได้ยินเสียงลูกคือเก่าพี่น้องจ๋า <laughs> เด็กน้อยเขา <coughs> ก็เริ่ม อยากอยู่ใกล้แม่เขาเริ่มใหญ่เนาะ <coughs> ค่อยเฮาได้อยู่ใกล้หรือว่าเขาได้ยินเสียงเฮาจั่งซี้นะเขาก็ เอิ่มดีใจแล้วเด็กน้อยแล้วเขาก็เล่นของเขาไปจั่งซี้นะค่อยเฮาอยู่ใกล้ๆ ตามที่ แม่ต่ายรู้นี่เนาะ <coughs> ที่ประเทศสวีเดนนี่แต่ส่วนมากล่ะตามโรงเรียนตามคุณครูตามอิหยังซี้นะแล้วก็ตาม หมอตามหยังเขาจะบอกเฮาอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ <coughs> แล้วก็ตามที่เฮาเห็นและตามด้วยประสบการณ์ด้วยของแม่ต่ายที่แม่ต่ายเลี้ยงลูกเองเนาะจ้ะเนาะ หนูจะเลี้ยงลูกแบบ ตอนนี้เฮาเฮาพูดถึงช่วงนี้เนาะพูดถึงปัจจุบัน ตอนเด็กน้อยเฮาบ่เฮาเฮาบ่ได้พูด เพราะว่าตอนนั้นเขาก็เป็น baby เฮาก็ต้อง <coughs> เอ่อเอ่อช่วยลูกอยู่แล้วเพราะลูกเขาจะพูดอิหยังบ่ได้จั่งซี้แม่นบ่แต่ตอนนี้เขาเริ่มโตแล้วเนาะพอลูกเริ่มโตแล้วเฮาก็จะเลี้ยงแบบเอ่อเอ่อบ่ค่อยตามใจลูก แต่เฮาจะใส่ใจลูกมากกว่าเนาะจ้ะเนาะตามใจลูกนี่ก็คือแบบว่า ลูกอยากได้หยังก็ซื้อให้ลูกอยากได้หยังก็ซื้อให้หรือว่าถ้าลูกเอ่อมันก็จะมีหลายหลายเคสหลายครอบครัวแม่นบ่ล่ะแต่ถ้าแบบว่า บางคนเขาก็ทนเสียงเด็กน้อยบ่ได้ก็แบบว่าเออเอาไปโลดจั่งซี้นะเอาซื้ออันนี้ไปโลดเดี๋ยวเด็กน้อยเขาก็จะเซาร้องจั่งซี้นะแม่ต่ายจะบ่เฮ็ดจั่งซั้นหนูจะเฮ็ดเป็นแบบว่าจะใส่ใจลูกมากกว่าถ้าสมมุติว่าซื้อของคือแบบของพิเศษจั่งซี้นะซื้อมาจั่งซี้เขาก็มานั่งเล่นนำลูกแล้วเราก็เขาเรียกว่าหยัง communication น่ะเขาเรียกว่าหยังบ้านเราพี่น้องสนทนาบ่การคุยกันกับลูกนี่ก็คือแบบว่าการสื่อสารกับลูกเนาะจะจะเป็นแบบสิ่งสำคัญคือแบบว่าเด็กน้อยเขาจะกล้ากล้าพูดกับแม่ ถ้าเขากล้าพูดกับแม่ต่อไปถ้าถ้าเขาไปข้างนอกเขาก็จะกล้าพูดกับคนอื่นจั่งซี้นี่ก็คือเป็นแบบว่าการพัฒนาของเด็กน้อยบ่แม่นแต่แบบว่าเราจะซื้อของเออลูกอยากได้เครื่องรถอันนั้นเครื่องอันนี้แบบอันใดแบบเอ่อที่เป็นแบบของแพงของเล่นอิหยังจั่งซี้น่ะหนูบ่ได้ซื้อให้ลูกจั่งซั้นแต่บางครอบบางครอบครัวก็จะมีแบบว่าแบบว่าซื้อตามใจลูกแล้วก็บ่แม่นแต่ตามใจลูกแบบว่าแบบจะแข่งกันกับครอบครัวนั้นครอบครัวนี้แต่นี่ด้วยตามแบบที่เราเห็นมาเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นจะว่าครอบครัวอันนั้นแบบว่าผสมเป็นครอบครัวเลยล่ะแม่ต่ายพูดในสวีเดนเพราะว่าเราก็เห็นอยู่แต่หนูบ่ได้ก้าวล่วงเพิ่นแต่เราก็พูดตามที่เราเห็น เพราะว่ายามเด็กน้อยเขาเห็นเห็นเด็กน้อยบ้านหลังนั้นมีอย่างนี้แล้วเด็กน้อยบ้านหลังนี้ก็จะอยากได้คือหลังนั้นจั่งซี้นะเราเป็นแม่แล้วเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราต้องอธิบายให้ลูกฟังแต่ลูกจะอธิบายหรือแม่อธิบายให้ลูกฟังแต่ลูกอาจจะฟังรู้เรื่องบ่รู้เรื่องเราก็พยายามเว้ากับลูกตลอดแล้วก็ทำให้ลูกดูทำให้ลูกดูบ่ว่ามื้อนี้เห็นบ่เราไปซื้อของก็คือเราไปซื้อเฉพาะของเราบ่แม่นเราจะแวะไปซื้อนั่นซื้อนี่ซื้อของเล่นแบบส่วนมากถ้าหนูซื้อของเล่นหนูก็ซื้อเป็นแบบรถน้อยน้อยหรือแบบว่าแบบของอันนั้นหนูบ่ได้ซื้อแบบอิหยังของแบบเป็นพันหรือว่าแบบของหรูหราจั่งซี้เพราะว่ามันบ่แม่นด้วยการวัยที่เด็กน้อยจะมาใช้ของที่เป็นราคาแพงจั่งซั้นแม่นบ่ล่ะ
Mama,
เพราะว่าเด็กน้อยเขายังบ่ได้
Mother.
รู้เอ่อ
Okay,
อะไรลูก
Carry marker.
เอาซ้ำนี่ก่อนบ่พี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาอีกรอบแล้วสัน อะไรลูก ไปแล้ว Ska du komma ner?
Thank you.
You're welcome.
Let's go, Mama.
อยากทานสมอตแต่มามายังลูก อ๋อขอบคุณกับข้าวยังลูก
Mama,
ครับ เดี๋ยวนี้นะ happy โอเคมามาไปกินให้มันหมดก่อนเด้อ
and Daddy.
โอเคมามาเดี๋ยวแม่มาเด้อ แม่วินก็อยากลงจากเก้าอี้นั่น โอเคค่ะ ต่อสันพี่น้องเอาคลิปยาวเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบว่า หนูจะเลี้ยงลูกแบบธรรมชาติจังซี่นะ เออ ถ้าถึงแบบว่าวัยเขาประมาณนี้เฮาก็ให้เขาเล่นวัยประมาณนี้จังซี่นะ แต่สิ่งที่สำคัญคือมันบ่แม่นที่ของเล่นที่เฮาจะให้เด็กน้อยหรือว่า แบบว่าเฮาจะให้ช่วงวันเกิดหรือว่าช่วงวันสำคัญอิหยังจั่งซี้น่ะ แต่บ่แม่นเฮาจะมาซื้อให้ตลอดเลยเฮาบ่ใส่ใจลูก อันนี้ บ่ เฮาจะบ่ทำเพราะว่า อยู่ในสวีเดนก็มีทั้งครอบครัวหนูบ่ได้ก้าวล่วงผู้ใดแล้วแล้วแล้วทั้งเอ่อครอบครัวต่างชาติครอบครัวคนไทยครอบครัวเอ่อสวีเดนครอบครัวเป็นฝรั่งอิหยังพร้อม เพราะว่าครอบครัวสวีเดนก็จะมีคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็มี แล้วเขาก็ ก็จะ เอ่อ ทำประมาณเหมือนแบบหนูใส่จั่งซี้นะชีวิถีชีวิตแบบนี้ แต่เขาบ่ได้มา เอ่อ เอ่อแบบว่าหยังล่ะ อั่นเฮ็ดให้คนเบิ่งอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าก็เขาส่วนมากสวีเดนเขาจะอยู่ไผอยู่มันเขาจะบ่ค่อยมาแบบว่าเคาะประตูป่ะป่ะเราไปเล่นนำกันจั่งซี้คือบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ถ้าจะสมมุติว่าจะให้เด็กน้อยไปเล่นนำกันจั่งซี้น่ะเขาจะมีแบบว่านัดวันเวลาแล้วก็ เอ่อ แม่มาส่งคุณ อั่น บ้านข้อยได้บ่จั่งซี้น่ะหรือว่าจะข้อยสิให้หรือเจ้าสิให้ข้อย อั่น มารับลูกเจ้าแล้วไปเล่นนำนำลูกข้อยจั่งซี้น่ะเขาจะเป็นประมาณจั่งซี้แต่เราต้องเราเป็นผู้ปกครอง ผู้ปกครองกับผู้ปกครองต้องเจรจากันว่าเอ่อนัดวันวันที่เท่าใด เราจะให้ลูกเราไปเล่นบ้านเขาจั่งซี้น่ะบ้านเพื่อนเด็กอิหยังจั่งซี้น่ะหรือว่าถ้าเราบ่ให้ไปเล่นอยู่บ้านอยู่ในบ้านเขาเราอยากให้เพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเด็กน้อยจั่งซี้น่ะมาเจอกันข้างนอกเราก็นัดวันเวลากันแล้วผู้ปกครองอืมอาจจะบอกว่าเออฉันฝากลูกคุณได้บ่จั่งซี้หรือว่าบ่ได้จั่งซี้น่ะ คือแบบว่าส่วนมากเขาต้องเจรจากัน มันก็การเป็น เจรจากันทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กน้อยจั่งซี้น่ะเราก็ต้องอธิบายให้เด็กน้อยฟังจั่งซี้เนาะจ้ะประมาณนี้ล่ะ สิ่งสำคัญก็คือ บ่ต้องเลี้ยงลูกตามใจ แต่ให้ใส่ใจลูกเนาะจ้ะเนาะให้ใส่ใจลูกทุกวันทุกเวลาจั่งซี้นี่คือนั่นส่ำว่าประมาณว่าเลี้ยงตามใจมันบ่แม่นแบบว่าให้เลี้ยงตามแบบตามวิถีที่เราอยู่เป็นอยู่บางครอบครัวก็มีพ่อแม่บางครอบครัวก็มีแต่แม่บางครอบครัวก็มีแต่พ่อเด้พี่น้องเอ่อเราต้องมองโลกให้มันกว้างให้มันเห็นแม่นบ่ล่ะบ่แม่นเฉพาะเอ่อมองแต่ตรงอย่างเดียวแต่บ่รู้จักซ้ายบ่รู้จักขวาจั่งซี้เนาะก็ประมาณนี้ล่ะแบบใช้วิถีชีวิตจั่งซี้ล่ะเอ่อเว้าไปเว้ามาหนูก็เลยสิบ่ได้กินมันแล้วแถมลูกก็อยู่ด้านหลังมึนตึ๊บ <laughs> อยู่นำลูกก็มีความสุขอยู่พี่น้องเขาเล่นนำกันเราก็เห็นความพัฒนาของเด็กน้อยพี่น้องแต่ละมื้อนี่บ่คือกันเด้แต่ละมื้อบ่คือกันเด้คือสมมุติว่าอืมมื้อหนึ่งจั่งซี้นะลีน่าเอ่อยกจานบ่ได้แม่นบ่ถ้าเป็นจานจานแก้วจั่งซี้นะอาจจะยกได้อยู่แต่ลีน่าจะเดินไปช้าๆจั่งซี้นะแต่มื้อต่อมานางเดินตรงแล้วถือจานมาเลยจั่งซี้นะคือแบบว่าแต่ละมื้อเป็นมื้อแบบสำคัญเลยในชีวิตที่เราการพัฒนาลูกมันบ่แม่นคอยเป็นเดือนจั่งซี้มันการพัฒนามันเป็นทุกวันเลยถ้าเราได้อยู่กับลูกนี่เราจะรู้เลยพี่น้องค่ะเอาตอนเดียวก่อนพี่น้องเด็กน้อยมาละเดี๋ยวมื้อหลังจั่งมาต่อ
Hey, Mama.
เด็กน้อยก็อยากเล่นนำแม่
Hey, Mama.
เพิ่นเล่นนำแม่เพิ่นม่วนแม่กวนลูกลูกกวนแม่พี่น้อง
Oh.
ยามเล่นก็เล่นเด้ยามบอกให้ลูกเก็บของก็เก็บเด้ลูกจะลูก
Hey, Mama. Hey.
เอาเอามายังเอากล้วยมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่แฮ่ว่าซั่น แซ่บแซ่บพี่น้องค่ะอืม
Oh, look at this.
ตามจริงๆเล่มให้มันเหลือด้วยเนี่ย
Mama, hey. Huh?
หนูหนูเฝ้าไป
I can go.
หนูจะได้ไปเก็บอันโต๊ะลูกกินพร้อมเนาะจ้ะเนาะไปเก็บอันนี้พร้อมนี่ เม็ดบักพริกกระเฮียอยู่นี่พี่น้องค่ะ
What is this? What is this, Mama? What is this?
แม่ตายไปเด้อเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อพี่น้องสุผู้สุคนขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบาย
No, picture. Picture, Mama.
picture
Picture.
โอ้ยลีน่าลีน่าจะมาได้ไง picture เสื้อเปื้อนนะลูก
Hey, Mama.
อ๋อแม่มาท่านได้กินนี่
Picture.
<laughs> โอ้ย เอา ลีน่าบอกให้เอาเทว่าสั่น
Okay, Mama.
น้ำบอกน้ำ กินเซ่นี่น้ำ
Okay. <laughs> Mama.
ต่อไปลูกนี่จะเป็นคนนั่น
No, picture, Mama.
บอกแม่ได้ว่าแม่สิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังบัดนี้
Picture.
ไปแล้วพี่น้อง
No, picture, Mama.
บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
Bye bye.